วันนี้พรรคแรงงานสร้างชาตินะมาจัดอบรมสัมมนาให้กับสมาชิกและก็ ประชาชนที่มาสมัครพรรคใหม่นะครับในเรื่องของกฎหมายกับประชาธิปไตยนะให้กับพี่น้องประชาชนในหนองบัวลำภูค่อนข้างเยอะแยะนะ มากันเยอะนะโดยเฉพาะ คนที่เดินทางมาสมัครเป็นสมาชิกพรรค ได้รับการตอบรับ จากพี่น้องประชาชนในหนองบัวลำภูค่อนข้างจะมากวันนี้นะครับ แล้วก็ได้รับการต้อนรับจากท่านหัวหน้าสาขาท่านทนายเรืองยุทธนะครับสุวรรณโนนะที่ท่านก็พาคณะมาร่วมสัมมนาด้วย คณะวิทยากรก็มีคุณสรวุฒิที่กำลังบรรยายอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็มีท่านณัฐา คมาวงศ์แรงงานท่านเป็นนักกิจการท่านก็เดินทางมาร่วม แล้วก็สมัครเป็นสมาชิกพรรคแรงงานสร้างชาติ ซึ่งเป็นอุดมการณ์เดียวกัน นโยบายตรงกันนะท่านก็มีความมุ่งมั่นที่จะมาช่วยพรรคแรงงานสร้างชาติ เพื่อจะให้เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ว่าพรรคแรงงานสร้างชาติของเราเนี่ยนะครับตั้งแต่เลือกตั้งครั้งที่แล้วแล้วเรามั่นใจตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะฮะ พอเราดูตัวเลขผู้ประกันตนเนี่ยนะครับ12 ล้านคนอย่างน้อยที่สุดก็ประมาณ 2-3 ล้านคน แน่นอนที่สุดนะฮะมันไม่ถึงดวงดาว แต่ครั้งนี้เรามีการเสริมทัพโดยเฉพาะผู้นำแรงงานมาจากในเครือกลุ่มยานยนต์อย่างคุณณัฐา คำมาวงศ์เนี่ยนะครับเป็นคนบ้านเดียวกันด้วยคนภาคอีสาน นะครับก็มีวัตถุประสงค์โดยเฉพาะผู้ใช้แรงงาน เราจะทำไงผู้ใช้แรงงานมีสวัสดิการที่ดีมีค่าจ้างที่เป็นธรรม ประกันสังคมต้องมั่นคงนะครับธนาคารแรงงานต้องมี โรงพยาบาลประกันสังคมพวกนี้มันวัตถุประสงค์เดียวกัน นะครับท่านทนายจุ๋มเองถึงท่านอาชีพวิชาชีพทนายความท่านก็ยังมองว่าไอ้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันต้องยุติธรรมจริงๆนะครับท่านก็พยายามที่จะมาเติมเต็มเรื่องข้อกฎหมายของเรา นะครับก็มีความ คาดหวังนะครับพรรคแรงงานสร้างชาติจะมี ความเข้มแข็งมากขึ้นเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ มอตโต้ของเรานี่ชัดเจนนะครับหนึ่งก็คือประชาชนต้องมีรายได้ สองการจ้างงานต้องเป็นธรรมนะ สามสวัสดิการต้องมั่นคง สี่ประกันสังคมต้องยั่งยืนและก็เป็นธรรมมาตราที่ต้องทั่วหน้า นะครับท้ายที่สุดก็ผู้ใช้แรงงานต้องมีธนาคารแรงงาน นะครับผู้ประกันตนก็มีโรงพยาบาลของตัวเองเหมือนกับทหารเหมือนกับตำรวจ นะครับมอตโต้เรามีชัดเจนนะนโยบาย แต่เราก็ต้องใช้นโยบายเหล่านี้นะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับ นโยบายของเรานะฮะส่วนมากพี่น้องประชาชน ลูกหลานเราเนี่ยทำงานอยู่ในกรุงเทพนะราชการตอนนี้มันก็ตีบตันนะนโยบายรัฐบาลไม่มีการจ้าง นะครับลูกจ้างข้าราชการ เป็นจำนวนมากสมัยก่อนไม่มีแล้วนะครับจ้างก็มีบางส่วน ดังนั้นทุกคนก็หมุน เรียนจบก็ต้องมาทำกับภาคเอกชนนะทำอย่างไรเราจะให้ลูกหลานเรามีประสบการณ์ที่ดี
ครับผมขอบคุณครับ